สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุมิตราท่าทาชื่อเล่นชื่อน้องเค้กเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งค่ะ เลขที่สิบหก วันนี้จะมาอ่านคำพื้นฐานหน้าที่หนึ่งค่ะ ได้แก่คำว่า กฎกติกา กฎหมาย กติกา กรรไกร กระจ้อยร่อย กระชาก กระดาษ กระต่าย กระต่ายขาเดียว
อย่าบ่นเข้าใจว่าเกมเนี้ย
กระต่ายตื่นตูม กระต่ายตื่นตูม กระต่ายสามขา กระต่ายหมายจันทร์ กระต่ายแหย่เสือ
จ่ายที่ไหน
กระติก
ค่าเน็ตก็จ่ายผ่านเน็ตสิ
กระตือรือร้น กระถาง กระทง กระทะ กระทั่ง
เอาเงินเข้า wallet มึงก็โอน
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิญญานางบัว ชื่อเล่นชื่อน้องออกัส เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง เลขที่ สี่สาม วันนี้จะมาอ่านคำพื้นฐานหน้าที่เจ็ด ได้แก่คำว่า แผล แข็ง แข็งขัน แข่งขัน แข็งแรง ขโมง ไขว่ห้าง คงคา คน ค้นคว้า คนโซ คนพาล คัน ครอบครัว ครั้ง คล้า คราว กล้ำกล้า คริส คริสต์ศักราช คล่องแคล่ว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเด็กชายกาจิวังกุลกุล ชื่อเล่นชื่อซันเลอร์ ชั้นชั้นปชั้นปสามทับหนึ่ง เลขที่สิบสาม วันนี้ผมจะมาอ่าน แบบฝึกอ่านคำพื้นฐาน หน้าที่หก ได้แก่ขยะ ขยัน ขยับ ขรุขระเขลา ขลาดเขลา ขลุก ขวนขวาย ขวักไขว่ ขอ ขอโทษ ขอบคุณ ค่าข่าย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเปียก ขี่ช้างจับตั๊กแตน ขึ้นแท่น ขุ่นเคือง เข็นรถ เข้มแข็ง เคี่ยว เขี้ยวแก้ว ขอบคุณครับ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนัญญาภูลทา ชื่อเล่นชื่อน้องแพรรี่ อยู่ป .สามทับหนึ่ง วันนี้หนูจะมาอ่านแบบฝึกอ่านคำพื้นฐาน กฎกติกา กฎหมาย กติกา กรรไกร กระจ้อยร่อย กระชาก กระดาษ กระต่าย กระต่ายขาเดียว กระต่ายตื่นตูม กระต่ายสามขา กระต่ายหมายจันทร์ กระต่ายแหย่เสือ กระติก กระตือรือร้น กระถาง กระทง กระทะ กระทั่ง จบแล้ว
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสิทธิกร สิงสา ชั้นป .สามทับหนึ่ง เลขที่แปด วันนี้ผมจะมาอ่านแบบฝึกอ่านคำพื้นฐาน หน้าที่หนึ่งครับ กฎกติกา กฎหมาย กติกา กรรไกร กระจ้อยร่อย กระชาก กระดาษ กระต่าย กระต่ายขาเดียว กระต่ายตื่นตูม กระต่ายตื่นตูม กระต่ายสามขา กระต่ายหมายจันทร์ กระต่ายแหย่เสือ กระติก กระตือรือร้น กระถาง กระทง กระทะ กระทั่ง เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวชิรยา เชื้อวงศ์ ชื่อเล่นน้องขวัญ วันนี้จะมาอ่านคำพื้นฐานค่ะ บอกใบ้ บังคม บัญชา บันดาล บันได บันทึก บันเทิง บันลือ บันลือลั่น บาง บาท บ้านป้า บ่ายคล้อย บาสเกตบอล บิณฑบาต บิดา บิตุรงค์ บิตุเรศ บึง บุคคล ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐธินาทิพย์ศักดิ์สมพงษ์ครับ ชื่อเล่นชื่ออินดี้ เอ่อ เลขที่ สามสิบห้าครับ วันนี้เราจะมาอ่านแบบฝึกหัดคำพื้นฐานหน้าที่หนึ่งครับ กฎกติกา กฎหมาย กติกา กรรไกร กระจ้อยร่อย กระชาก กระดาษ กระต่าย กระต่ายขาวค่ะ กระ กระต่ายขาเดียว กระต่ายตื่นตูม กระต่ายตื่นตูม กระต่ายสามขา กระต่าย
ดีครับ ผมเด็กชายชนาธิป วรรณพล เลขที่เก้า ชื่อเล่นชื่อเติ้ล วันนี้จะมาอ่านคำพื้นฐานหน้าหนึ่งให้ฟัง หนึ่งได้แก่คำว่าหนึ่ง หนึ่งกฎกติกา สองกฎหมาย สามกติกา สี่กรรไกร ห้ากระจ้อยร่อย หกกระชาก เจ็ดกระดาษ แปดกระต่าย เก้ากระต่ายขาเดียว สิบกระต่ายตื่นตูม สิบเอ็ดกระต่ายตื่นตูม สิบสองกระต่าย
สามขา สิบสามกระต่ายหมายจันทร์ สิบสี่กระต่ายแหย่เสือ สิบห้ากระติก สิบหกกระตือรือร้น สิบเจ็ดกระถาง สิบแปดกระทง สิบเก้ากระทะ ยี่สิบกระทั่ง ขอบคุณครับ
หนึ่ง สอง สาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาสแสงจินดา ชื่อเล่นชื่อไบร์ท เรียนอยู่ชั้นป .สามทับหนึ่งเลขที่สี่สิบ วันนี้จะมาอ่านคำพื้นฐานหน้าที่หนึ่ง ได้แก่คำว่า กฎิกา กฎหมาย กติกา กรรไกร กระจ้อยร่อย กระชาก กระดาษ กระต่าย กระต่ายขาเดียว กระต่ายตื่นตูม กระต่ายตื่นตูม กระต่ายสามขา กระต่ายหมายจันทร์ กระต่ายแหย่เสือ กระติกกระตือรือร้น กระถาง กระทง กระทะ กระทั่ง ขอบคุณค่ะ เสร็จยัง
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนิกรแป้งทาอยู่ชั้นป .สามทับหนึ่ง เลขที่สิบสองวันนี้จะมาอ่านแบบฝึกหัดคำศัพท์พื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สามหนึ่งกฎกติกาสองกฎหมายสามกติกาสี่กรรไกรห้ากระจ้อยร่อยหกกระชากเจ็ดกระดาษแปดกระต่ายเก้ากระต่ายขาเดียวสิบกระต่ายตื่นตูมสิบเอ็ดกระต่ายตื่นตูมสิบสอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตติกา โพธิผล ชื่อเล่นชื่อโฟกัส อายุแปดขวบ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง เลขที่สามสิบเจ็ด วันนี้จะมาอ่านแบบฝึกอ่านคำพื้นฐาน เช่น หนึ่ง กฎกติกา สอง กฎหมาย สาม กติกา
สี่ กรรไกร ห้า กะจ้อยร่อย หก กระชาก เจ็ด กระดาษ แปด กระต่าย เก้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัญมณีอินทรัตน์ ชื่อเล่นชื่อน้องต้นอ้อ เรียนอยู่ชั้นป .สามทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้จะมาอ่านคำพื้นฐานหน้าที่ สามสิบเก้า ได้แก่คำว่า รองเท้า ร้องเพลง ร้องไห้ ระฆัง ระบบนิเวศ ระเบียบ ระมัดระวัง รังสรรค์ ราชการ รัฐธรรมนูญ รัฐบาล รับประทาน รับสั่ง รางวัล ราชกิจ ราชสีห์ รามเกียรติ์ ราวี ราศี รำพึง ขอบคุณค่ะ
เอา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอัครวิน สิงห์คอนทา เรียนอยู่ชั้นป .สามทับหนึ่ง เลขที่สามสิบสี่ครับ วันนี้ผมจะมาอ่านคำศัพท์พื้นฐานหน้าที่หกครับ ขยะ ขยัน ขยับ ขรุขระ ขลาดเขลา ขลุก ขวนขวาย ขวักไขว่ ขอโทษ ขอบคุณ ค่า
ครับ ผมชื่อเด็กชายชลพล สายเงิน ชื่อเล่นแชมป์ เรียนอยู่ชั้นป สามทับหนึ่ง เลขที่สอง วันนี้จะมาอ่านคำพื้นฐานหน้าที่สิบสามได้แก่คำว่า ชมพู่ ชมรม ชลา ชลนัย ชลนัย ชลนา ชลเมธ ชลี ถ้วย ชวา ช็อกโกแลต สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสริสาสมหมาย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง
ครับผมชื่อเด็กชายคุณกรทองโสด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เลขที่ยี่สิบแปดครับ วันนี้ผมจะมาอ่านแบบฝึกหัด คำศัพท์พื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กฎกติกา กฎหมาย กติกา กรรไกร กระจ้อยร่อย กระชาก กระดาษ กระต่าย
กระต่ายขาเดียว กระต่ายตื่นตูม กระต่ายตื่นตูม กระต่ายสามขา กระต่ายไม้กัน กระต่ายแหย่เสือ กระติก กระตือรือร้น กระถาง กระทง กระทะ กระทั่ง ผิดครับ กระทั่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัศกรชุบทุมครับ ชื่อเล่นชื่อกับตังครับ
ป
ปสามทับหนึ่งครับ เลขที่หกครับ
อืม วันนี้จะมาอ่าน
วันนี้จะมาอ่าน
คำพื้นฐาน
คำพื้นฐานครับ
อ่าเริ่มเลยนะคะ
เริ่มแล้วนะครับ กติกา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชยากร ปทุมมา ชื่อเล่นชื่อน้องเค เรียนอยู่ชั้นป สามทับหนึ่ง เลขที่สิบเจ็ด วันนี้หนูจะมาอ่านคำพื้นฐาน ได้แก่หน้าที่เก้า ได้แก่คำว่า คาดคะเน คำประพันธ์ คำราม คำสาป คีย์ข้อมูล คีรี คืนเดือนเพ็ญ คุกกี้ คุณค่า คุณธรรม คางคกขึ้นวอแมลงปอใส่ตุ้งติ้ง คุณย่า
ผมชื่อเด็กชายณัชนนท์ เพ็งศรีโคตรครับ อยู่ ป.สามทับหนึ่ง ครู ประจำชั้นชื่อครู Khanittha วงษ์เจริญ
แบบฝึกอ่านคำศัพท์พื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปลา ปลอดโปร่ง ปอบ ปล่อย ปลา ปลากระสง ปลาขี้เหร่ ปลาดุก ปลาตะพง ปลาตีน ปลาทูนึ่ง ปลาปักเป้า ปลาวาฬ ปลาอินทรี ปลาทับทิม ปลิว ปลุก ปอง ป้องกัน ปะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีรดา ล้อนาค ชื่อเล่นชื่อน้องนิว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง เลขที่ยี่สิบสี่ วันนี้เราจะมาอ่านคำพื้นฐาน บทที่หนึ่ง กฎกติกา กฎหมาย กติกา กรรไกร กระจ้อยร่อย กระชาก
หนูชื่อเด็กหญิงนันทกา แสงคำ ชื่อเล่นชื่อการ์ตูน อยู่ชั้น ป.สามทับหนึ่ง เลขที่ยี่สิบเอ็ด วันนี้จะมาอ่านแบบฝึกอ่านแบบฝึกอ่านคำพื้นฐาน หน้าที่หนึ่งถึงสาม กฎกติกา กฎหมาย กติกา กรรไกร กระจ้อยร่อย กระชาก กระดาษ กระต่าย กระต่ายขาเดียว กระต่ายตื่นตูม กระต่ายตื่นตูม กระต่ายสามขา กระต่ายไม้จันทน์ กระต่ายแหย่เสือ กระติก กระตือรือร้น กระถาง กระทง กระทะ กระทั่ง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพล เสาแก้วครับ ผมอยู่ป สามทับหนึ่งครับ ผมเลขเลขที่สะเลขที่สิบครับ ชื่อเล่นชื่อไบร์ทครับ วันนี้ผมจะมาอ่านคำพื้นฐานครับ
หน้าที่
หน้าที่หนึ่งครับ
ได้แก่คำว่า
ได้แก่คำว่า กฎกติกา สองกฎหมาย สามกฎกติกา สี่กรรไกร ห้ากระจ้อย ร่อย หก กระชาก เจ็ด กระดาษ แปด กระต่าย เก้า กระต่าย
ขาเดียว สิบกระต่ายตื่นตูม ข้อที่สิบเอ็ดกระต่ายตื่นตูม ข้อที่สิบสองกระต่ายสามขา ข้อที่สิบสามกระต่ายหมายจันทร์ ข้อที่สิบสี่กระต่ายแหย่เสือ ข้อที่สิบห้ากระติก ข้อที่สิบหกกระตือรือร้น ข้อที่สิบเจ็ดกระถัง ข้อที่สิบแปดกระทง ข้อที่สิบเก้ากระทะ ข้อที่ยี่สิบกระกระทั่ง ข้อที่สิบอะไรนะ ข้อที่ยี่สิบอะไรนะ อ่านว่ากระทั่ง กระทั่ง